สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับช่องนะครับช่องชัยดวงเฮงเนาะทุกท่านกันเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาลงในสูตรนี้ซึ่งงวดที่แล้วนี่สูตรนี้เป็นสูตรล่างเนาะซึ่งก็ไปเข้าบนนะครับ สูตรนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเข้านะครับเข้าในหลัก10ในหลัก10เข้ามานะครับ2งวดแล้วเนาะตั้งแต่ลงให้นะครับซึ่งในงวดแรกเนี่ย ลงให้นะครับในงวดที่มันออก30เนาะก็ลงให้งวดแรกนะครับก็คือวันที่16มีนาคม เนาะนะครับ16มีนาคมก็ล่างออก03เนาะก็ให้ไป4คู่ครั้งนั้นนะครับ พอมานะครับงวด ล่าสุดงวดที่แล้วนะครับผมก็เลยลองเพิ่มแต้มไปดูนะครับเพิ่มแต้มไปเนาะนะครับเพราะว่าในงวดเนี้ยนะครับถ้ามันเพิ่มแต้มไปจาก2ก็จะเป็น3มันก็จะมา03เนาะนะครับซึ่งเพิ่มแต้มไปก็จะได้ นี่แหละนะครับ ก็จะได้6คู่เนาะนะครับแต่ไปเข้าบนเนาะแต่หลัก10ก็ถือว่ายังมาอยู่นะครับในสูตรนี้นี่มันออก10เนาะนะครับ ก็เลยจะมาลงให้ในงวดที่3สำหรับในสูตรนี้ก็จะจับมาชนกันนะครับทั้งในสูตรใหม่เนาะนะครับซึ่งสูตรใหม่นะครับให้มางวดนี้เนี่ยนะครับให้มาที่90แล้วก็00เนาะ ก็ลองดูมันจะมาชนกันกับในสูตรใหม่ไหมนะครับแล้วก็ สูตรเนี้ย2ตัวล่าง ซึ่งสูตรนี้ก็ลงในงวดที่2เนาะ งวดแรกนี่ ลงมานี่ไม่ใกล้เคียงเลยนะครับงวดที่2นี่ถ้าลองดูนะครับว่าจะเข้าไหมนะครับถ้าไม่มีเลขเด่นติดมานี่ ก็คงต้องไม่ใช้แล้วนะครับสูตรนี้ก็จะมีทั้งสูตรใหม่แล้วก็ในสูตรเก่าเนาะเรามาจับชนกัน3สูตรเลยนะครับอ่ะเรามาเริ่มในสูตรที่มันไปเข้าบนก่อนเนาะสูตรเนี้ย ก็จะเป็นนะครับเรามาหาในงวดของวันที่1นะครับเนาะเผื่อใครเข้ามาดูใหม่ยังไม่เคยนะครับได้เห็นสูตรนี้ สูตรนี้นี่ลงงวดแรกวันที่นะครับ16มีนาเนาะ เอาเป็นสูตรนะครับชื่อว่าสูตร 16/3 ล่างเนาะ ชื่อสูตรนี้นะครับสูตร 16/3 ล่าง ลงงวดที่3นะครับเราก็มาย้อนไปดูในวันที่1เมษายนนะครับสูตรนี้ก็คือจะนำงวดก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นในวันที่16เนาะ ก็จะเป็น7 3 7 ล่าง7 3 7นะครับแล้วก็8 6 7เนาะล่างก็จะเป็นในที่ใน03นะครับ นั่นแหละนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็จะมีขั้นตอนนะครับไม่เยอะนะครับ โดยที่เราจะหาในหลักแรกเนี่ย นะ ก็ตั้งให้เป็นหลัก10แล้วกันเนาะนะครับซึ่งมันก็มา2งวดแล้วนะครับในที่ลงไป สูตรนี้ก็คือจะนำนะครับในหลักพันเนาะก็จะเป็น7ตามมาด้วยในหลักร้อยเนาะก็จะเป็น8ก็จะคูณด้วยเลขคงที่2ทั้ง2ตัวเด้อ7 2เป็น14นะครับ มี2หลักเอาเฉพาะหลักหน่วย8 2เป็น16เนาะ ก็จะได้6กับ4บวกกันก็จะเป็น0นะครับ แล้วก็จะเพิ่มแต้มเนาะจาก0ก็จะได้1ในหลักที่1ส่วนในหลักที่2นะครับ หลักที่2เนาะเราก็จะนำนะครับก็จะเป็นในหลักแสนก็คือ7ตามมาด้วยเนาะในหลักหมื่นก็จะเป็น3แล้วก็จะเป็นในหลักพันเนาะก็จะเป็น7ตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในหลักหน่วยล่างนะครับก็คือ3เนาะ ก็จะคูณ นะครับทั้งหมดด้วยเลขคงที่9 5 9แล้วก็9นะครับ7 9เนาะก็จะเป็น63 35เป็น15 79นะครับเป็น63 39นะครับเป็นนะครับ39เป็น27เนาะ ก็3บวกกับ5ก็ได้8เนาะ8บวกกับ3ก็จะเป็น1 1บวกกับ7ได้8นะครับ8ตัวนี้เนาะก็เราก็จะนะครับ เราก็จะเพิ่มแต้มนะครับเราก็จะเพิ่มแต้มเนาะ เพิ่มแต้มลดแต้มก็จะเป็น9ลดแต้มมาก็จะเป็น7นี่แหละ ก็จะได้ในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นใน0 1 0 1 0 1 7 8แล้วก็จะเป็น9นะครับนี่แหละ ลงงวดที่2เนาะในสูตรนี้ก็สำหรับผลวันที่1เมษายนเลยนะครับเลขที่ออกก็จะเป็นในที่ใน9 7 0 6 1 8ล่างก็10นะครับ นั่นแหละนะครับแล้วก็มานะครับเข้ามา ในที่ใน18เนาะ นะครับ เป็นสูตรนะครับเป็นสูตรล่างแต่มาเข้าบนนะครับเนาะก็ลองนำไปซื้อบนด้วยก็ดีนะครับสำหรับในสูตรนี้ก็สำหรับในงวดวันที่16เมษายนนี่ยังไงก็ขอให้สูตรนี้เดินดีต่อนะครับในหลักที่1นะครับฝั่งนี้โดยที่เราจะนำนะครับก็คือจะเป็นในหลัก พันเนาะหลักพันจะเป็น0ตามมาด้วยในหลักร้อยนะครับก็คือ6จะคูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่2 0คูณอะไรได้0เนาะ6 2ก็จะเป็น12นะครับ บวกกัน0บวกกับ2ก็จะได้2เนาะก็จะเพิ่มแต้มนะครับจาก2ก็จะได้3รู้สึกว่าจะคล้ายๆกันกับในสูตร เมื่อกี้เลยนะครับเนาะ2 3โอเคนะครับต่อมาในหลักที่2นะครับเราจะนำในหลักแสนก็จะเป็น9เนาะ ตามมาด้วยนะครับจะเป็นในหลักหมื่นก็คือ7แล้วก็หลักพันจะเป็น0เนาะ แล้วก็จะเป็นในที่ในหลักหน่วยล่างก็คือ0เนาะ คูณทั้งหมดนะครับด้วยเลขคงที่9 5 9แล้วก็9นะครับ99เป็น81เนาะ75เป็น35 0คูณอะไรก็ได้0นะครับอันนี้ก็เป็น0ก็1บวกกับ5ก็จะได้6เนาะ ตรงนี้ก็เพิ่มแต้มลบแต้มเนาะ6เป็น7ลดมาเป็น5ก็จะได้ล่างนะครับในชุดนี้ก็จะเป็น2 3ก็จะเป็นนะครับในที่ใน2 5 3 5 2 6 3 6เนาะแล้วก็2 7 3 7นี่แหละ ก็ตามนี้นะครับสำหรับใน ชุดนี้ ก็นำไปซื้อติดบนด้วยนะครับ ลงเป็นงวดที่3เนาะสำหรับในสูตรนี้รู้สึกว่าจะชนกันใน เด่น2เด่น3เนาะกับในสูตรนี้นี่ หรือว่าที่แน่ๆนี่2 3จะมานะครับ แต่มันก็ไม่ชนกันกับในสูตรนะครับ สูตรนี้เนาะ ให้90นี่ สูตรนี้นี่ลงเป็นงวดแรกนะครับ2ชุดนะครับเนาะ นี่แหละก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับจะมาล่างหรือเปล่านะครับในงวดนี้ก็ลองนำไปตัดกันกับเลขดับนะครับ เลขดับดับ10มี8 9 7 0 5เนาะดับหน่วยก็จะมี6นะครับไม่ใช่คนละงวดนี่โอ้ย ดับ10นะครับก็จะมี4 8 1 3 6ดับหน่วยก็จะมี1 7 6 3 7นะครับ สูตรที่ เข้าเดินดีตลอดก็จะเป็นในสูตรที่1 4กับ1ดับทั้ง10ทั้งหน่วยนี่เอาอยู่หลายงวดแล้วนะครับ แล้วก็ใน หลักถ้ามันน่าจะหลุดนี่ก็ในสูตรที่2นะครับทั้ง10ทั้งหน่วยนี่8กับ7นี่ แล้วก็ในสูตรที่3 4 5นี่ในหน่วยนี่มีโอกาสหลุดนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นนะครับลองนำไปจับนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับในงวดที่จะถึงนี้เนี่ย มันเด่นล่างในสูตรแรกเนี่ยมันก็มีนะครับ ซึ่งในงวดนี้สูตรแรกนี่ในงวดที่แล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะหลุดไปเนาะ เนี่ยมันก็มาชนกันกับในล่างเดินดีนะครับ ซึ่งในหลัก10เนี่ยมันมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วย แต่งวดที่แล้วเนี่ยมันหลุด งวดนี้ผมว่าไม่น่าจะหลุดแล้วน่าจะกลับเข้ามาซึ่งสูตรนี้ใช้จริงๆเนี่ยตั้งแต่วันที่16เนี่ย16พฤศจิกเนี่ยนะครับเนี่ยเข้าไม่10ก็หน่วยนะครับเนี่ย ในสูตรของหลัก10เนาะในล่างเดินดีสูตรล่างเดินดีนะครับสูตรนี้ ซึ่งมันมาได้ทั้ง10ทั้งหน่วยเนี่ย ก็ในงวดนี้นะครับ2 3เนี่ย ก็แสดงว่าชุดที่จะเน้นนี่ก็ คงต้องเป็น2กับ3เนี่ยก็คือมานะครับ แล้วก็มันก็ให้มานะครับเหมือนกันเนาะนะครับซึ่ง เนี่ย เนี่ยในสูตรเนี้ยงวดที่แล้วหลุด ไม่ใช่สูตรเนี้ยงวดที่แล้วเข้าเนาะเนี่ย นั่นแหละ ซึ่งในงวดล่าสุดเนี่ยก็ให้มา1 2 3เนี่ย สูตรนี้ใช้จริงๆเนี่ย ก็1 2 3 3 4งวดเนาะก็เข้ามานะครับ ล่างเนาะอันนี้เด็ดล่างเนี่ย ในงวดล่าสุดให้1 2 3ก็แสดงว่าเนี่ยมันก็มาชนกันโอ้นะครับชนกัน หลายสูตรเลยนะครับเด่น2เด่น3ล่างนี่ แล้วก็มาดูเลขดับจริงๆนี่ล่างนี่2นี่เอาอยู่ทั้ง10ทั้งหน่วยเลยนะครับ ถ้า3นี่ถ้าจะหลุดนี่ก็คือในหลักหน่วยนะครับ สำหรับในล่างเนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวได้อะไรยังไงเดี๋ยวมาสรุปนะครับให้ดูกันอีกทีนี่แหละสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ลองนำไปติดนะครับซื้อบนด้วยก็ดีนะครับเนาะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับสูตรนี้ลงงวดที่2สูตรนี้ลงงวดที่3นะครับงวดแรกลงงวดแรกนะครับสูตรนี้เป็นคำนวณย้อนหลังลงงวดแรกให้มา9000เนาะ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับก็หวังว่าจะ มาแบบนี้นะครับเนาะ หลัก10นี่ ถ้าหลักหน่วยไม่มาก็แสดงว่าหลัก10มาซึ่งหลัก10ก็ชนกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ลงงวดที่3ก็ขอให้เดินดีต่อนะครับจะมาล่างมาบนนี่ยังไงก็ขอให้มาไว้ก่อนนะครับสูตรนี้ชื่อสูตรว่าสูตร 16/3 ล่างเพราะว่าลงงวดแรกนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ